กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่อง สไลม์หลากสี จัดทำโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนชุมชนบ้านกุดเป่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระ สืบเนื่องมาจากโรงเรียนได้เป็นเจ้าภาพสถานที่ในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งมักจะมีพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้า อาหาร เครื่องดื่ม รวมไปถึงของเล่นต่างๆบริเวณด้านนอกโรงเรียน ซึ่งหนึ่งในของเล่นที่นำมาขาย และกำลังเป็นที่นิยมบนสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นั่นก็คือ สไลม์ ทำให้นักเรียนเกิดความตื่นเต้นและสนใจอยากซื้อมาเล่น แต่เนื่องจากปริมาณน้อย และราคาค่อนข้างที่จะแพง เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนเงินที่นักเรียนได้รับจากผู้ปกครอง ด้วยเหตุนี้ นักเรียนจึงอยากจะศึกษากระบวนการการทำสไลม์ และทดสอบประสิทธิภาพของสไลม์ เพื่อที่จะได้สามารถลดค่าใช้จ่ายและมีของเล่นเป็นของตนเอง จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถวัดปริมาณและบอกหน่วยได้ สอง นักเรียนสามารถบอกการเปลี่ยนสถานะของวัสดุเมื่อนำวัสดุมาผสมกันได้ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเชิงคณิตศาสตร์ นักเรียนได้สำรวจและสอบถามผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ภายในโรงเรียน ตลอดจนที่บ้านก่อนจะนำผลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในประเด็นการอ่านค่าและการชั่ง วัด ตวง วัสดุ ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและคำศัพท์ นักเรียนร่วมกันทบทวนความรู้และประสบการณ์เดิม ในประเด็นหัวข้อเรื่องที่นักเรียนเลือก กาวมีสมบัติเปลี่ยนไปเมื่อนำมาผสมกับวัสดุอื่นๆ หรือสไลม์หลากสี และคำถามที่อยากรู้คือ เมื่อนำกาวชนิดต่างๆ ในปริมาณที่เท่าๆกัน มาผสมกับวัสดุอื่นๆ กาวจะมีสมบัติเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไร นักเรียนและครูได้สนทนาร่วมกัน เพื่อนำไปสู่การวัดปริมาณของวัสดุชนิดต่างๆได้ด้วยตนเอง พร้อมทั้งเลือกใช้เครื่องมือให้มีความเหมาะสม ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กาวลาเท็กซ์ กาวน้ำ สอง แป้ง สาม บอแรกซ์ สี่ น้ำ ห้า เครื่องชั่ง หก กระบอกตวง เจ็ด บีเกอร์ แปด ช้อนตวง เก้า ชาม สิบ ไม้พาย และ สิบเอ็ด ครีมทาผิว วิธีการทำ ในการทดลองสไลม์หลากสีจะทดลอง สาม ครั้งได้แก่ ครั้งที่หนึ่ง กาวน้ำ ครั้งที่สอง กาวลาเท็กซ์ และครั้งที่สาม กาวน้ำผสมกับกาวลาเท็กซ์ โดยนักเรียนชั่งวัดตวงวัสดุด้วยตนเอง หนึ่ง นักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองครั้งที่หนึ่ง ใช้กาวน้ำ สอง ตวงกาวน้ำปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร และน้ำสะอาด สิบ มิลลิลิตร เทลงในชามหรือภาชนะในการผสม สาม เติมสีผสมอาหารตามที่ชอบจำนวน ห้า มิลลิลิตร ครีมทาผิว ห้า มิลลิลิตร และเติมแป้ง สี่สิบ กรัม ใช้ไม้พายคนต่อเนื่องให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นค่อยๆหยดสารละลายบอแรกซ์ทีละช้อน จำนวน ห้า ช้อนชา คนไปเรื่อยๆ จนสไลม์จับตัวกันเป็นก้อน สี่ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของกาวที่เกิดขึ้นก่อนจะนำไปดึงให้ยืด และวัดระยะทางที่สไลม์ยืดได้ พร้อมทั้งบันทึกผลที่ได้ และให้นักเรียนทำการทดลองครั้งที่สองและครั้งที่สาม โดยเปลี่ยนชนิดของกาว แต่ยังคงใช้ปริมาณและวัสดุอื่นๆเหมือนเดิมกับครั้งที่หนึ่ง โดยทำการทดลองและบันทึกผลทุกครั้ง ขั้นที่สี่ แบบรูปทางคณิตศาสตร์ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันออกแบบแบบรูปทางคณิตศาสตร์โดยบูรณาการให้เข้ากับการทดลอง ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลการออกแบบแบบรูปทางคณิตศาสตร์ และตรวจสอบความถูกต้องพร้อมทั้งลงคะแนนเสียง เลือกใช้แบบรูปดังนี้ วงกลมแทนกาวน้ำ วงรีแทนกาวลาเท็กซ์ สามเหลี่ยมแทนสารละลายบอแรกซ์ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแทนแป้ง สี่เหลี่ยมผืนผ้าแทนน้ำ และห้าเหลี่ยมแทนสีผสมอาหาร เนื่องจากง่ายต่อการทำความเข้าใจ และมีความรวดเร็วในการทำงาน ขั้นที่หก อภิปรายผล นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันผ่านการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน พร้อมทั้งร่วมกันสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ จากการทดลองสไลม์หลากสีสรุปได้ว่า กาวเมื่อนำมาผสมกับวัสดุอื่นๆ จะทำให้คุณสมบัติบางประการเปลี่ยนไป เช่น เปลี่ยนจากสถานะของเหลวเป็นของแข็ง และไม่เหนียว แต่มีความยืดหยุ่น โดยกาวที่มีความยืดหยุ่นดีที่สุดคือกาวน้ำ ตามด้วยกาวน้ำผสมกับกาวลาเท็กซ์ และสุดท้ายคือกาวลาเท็กซ์ สังเกตได้จากการวัดระยะทางที่ยืดได้ ได้แก่ สองร้อย เซนติเมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร และ แปดสิบ เซนติเมตร ตามลำดับ และสไลม์ยังสามารถใช้บริหารนิ้วมือ ทำความสะอาดบริเวณช่องเล็กๆ ตามแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้